ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชม ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ ฟาร์มแพะจิรติกุลฟาร์มแพะจังหวัดเลยนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยจังหวัดเลย แล้วก็ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ครับเยี่ยมชมอาหารแพะนะครับ อาหารช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับ วันนี้ การกินอาหารของน้องไข่มุก อาหารของลูลูลาล่าวันนี้กิน ใบกล้วย ใบแห้งๆก็กินอันนี้นี่ครับ แย่งกัน น้องลูลูลาล่ากินใบกล้วย เขาชอบครับใบกล้วยสดใบกล้วยแห้งก็กิน นี่ครับ ข่าวคราวตลาดนัดแพะจังหวัดเลยนะครับFC ทางหลายๆจังหวัดครับสอบถามเข้ามาว่าอยู่ที่อำเภออะไร นะครับ ตลาดนัด นัดรวมแพะนัดเล็กนัดใหญ่นะครับ ทางอำเภอเอราวัณนะครับจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าพี่น้องต่างอำเภอของจังหวัดเลยก็ ไปร่วม สังเกตการไปร่วมชมกันหลายๆพื้นที่ก็มากันก่อนหน้านี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าตลาดนัดก็ ยังไม่มีการเปิดตลาดนะครับช่วงนี้นะครับ การ ปิดด่านส่งออกนะครับแพะส่งออกหรือว่า แพะ ที่อยู่บริเวณหลายจังหวัดที่ทำเป็นตลาดย่อยๆหรือว่ามีจุดรับซื้อนะครับแพะเนื้อ นะครับหลายๆจังหวัดก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างนะครับส่วนหนึ่ง ส่วนจังหวัดเลยก็จะมีทางพื้นที่ทางอำเภอเมืองเลยนะครับอำเภอเอราวัณ ตามข่าวที่ทราบมานะครับ พี่น้องที่สอบถามเรื่องของตลาดนัดแพะ ความเคลื่อนไหว ตลาดรับซื้อขายแพะนะครับพื้นที่ จังหวัดทางชัยภูมินะครับเป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ ทาง FC ทางชัยภูมิก็ติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับ FC ทางอุบลราชธานีพี่น้องทางโคราชนะครับนครสวรรค์มุกดาหาร สกลนครนะครับอุดรธานีทางหนองบัวลำพู ครับตลาดนัดพื้นที่ทางจังหวัดเลย แล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ข่าวคราวตลาดนัดแพะนะครับก็ยัง เคลื่อนไหวเป็นได้หลายจุดของจังหวัดเลยนะครับเมื่อวันก่อนก็ พี่น้องทางอำเภอเอราวัณก็ไป สัมภาษณ์สอบถามดูก็มีนะครับพ่อค้าที่เป็น ลักษณะนะครับมาเยี่ยมเยือนในแต่ละฟาร์มนะครับมา ลุยเข้าไปในพื้นที่ฟาร์มของแต่ละฟาร์มนะครับก็ จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะได้แพะเนื้อนะครับไปขุน แล้วก็สอบถามเรื่องของราคาตลาดนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆนะครับสำหรับราคาแพะวันนี้ บางพื้นที่ก็ยังอยู่ในราคาแค่80 บาทนะครับ85 บาท นะครับบางพื้นที่ก็90 95 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ ก็แพะเนื้อตั้งแต่ไม่เกิน20 กิโลกรัมนะครับ ส่วนราคาแพะที่เกิน20 กิโลกรัมก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับซึ่งก็ อาจจะมีราคาที่ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ ตามที่ตลาดมีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พี่น้องที่ สอบถามราคา หรือว่าสอบถาม ไปยังกลุ่มต่างๆดูนะครับ ก็ราคาก็ สูงสุดตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาประมาณ100นะครับ100 บาทถึง120 บาทไม่เกินนี้นะครับ ก็เป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรนั้นยัง คือไม่อยากจะขายแพะในช่วงนี้นะครับก็ยัง อยากจะเลี้ยงไว้หรือว่าอยากจะขุนอยากจะ ดูแลต่อ บางพื้นที่ก็ อย่างเช่นพี่น้องทางเพชรบูรณ์นะครับก็บอกว่าราคาแค่90 บาทครับ เป็นต้นนะครับพื้นที่ทางภาคเหนือ FC ทางเชียงใหม่แล้วก็ทางจังหวัดน่าน เป็นยังไงบ้างนะครับผมยังไม่ทราบข่าวนะครับจากพี่น้องทางภาคเหนือว่าราคา เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนภูมิภาคแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับส่วน ราคา เป็นเรื่องของความพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายส่วนหนึ่งเลยนะครับ ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนั้นสอดคล้องกัน นะครับใจตรงกันก็อาจจะปิดการขาย หรือว่าพี่น้องที่สอบถามราคากลางตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน95 บาทนะครับ90-95 บาท แต่ว่าราคาในส่วนแต่ละพื้นที่อาจจะมีการนำเสนอที่มากกว่าเล็กน้อยหรือลดต่ำลงอีกเล็กน้อยเนื่องจากต้องดูสภาพอาการสภาพของแพะด้วยนะครับว่าสายพันธุ์อะไรบ้างที่พี่น้องสามารถที่จะนำไปขุนต่อได้นะครับ ส่วนราคาที่พี่น้องตอนนี้ก็บอกว่า อยากจะรู้ราคาแต่ละพื้นที่นะครับจริงๆแล้วผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าพื้นที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่ ก็ดูเอาที่ว่า ตามคลิปที่จะพอทราบข่าวแล้วก็จะทำคลิปให้พี่น้องได้รับทราบกันแต่ละพื้นที่นะครับการดูแลสุขภาพแพะนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งพี่น้องหลายๆท่านก็ อาจจะประสบปัญหาในแต่ละปีที่ผ่านมานะครับ ก็เอาไว้ดูท้ายๆปีท้ายๆช่วงต้นหนาวจริงๆนะครับว่าจะมีอากาศ รุนแรงขนาดไหนนะครับสร้างปัญหากับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะไหม ตรงนี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสำหรับ การดูแลรักษาสุขภาพแพะในเบื้องต้น การดูแลสำหรับพื้นที่ ที่มี ความเสี่ยงพื้นที่ที่ได้รับการดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่น้องก็ดูแลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ การเลี้ยงแพะของเราวันนี้นะครับ กำลังใจของหลายๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ที่อยู่ทาง ไหนเนาะทางนครสวรรค์ไหมนะครับ ฟาร์มที่ติดต่อผมมาเรื่องของการดูแลสุขภาพแพะนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็คงจะมีการโทรสัมภาษณ์กัน ติดต่อหรือว่านำคลิปมาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ การดูแลรักษาแพะเนื้อ จะเป็นแพะเนื้อหรือว่าแพะที่ ดูแลง่ายนะครับแพะเนื้อนี่หมายถึงว่าแพะบอลูกผสม เป็นแพะที่ดูแลง่ายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับที่แน่ๆก็คือเขาไม่เลือกกินเขากินง่าย เขาจะกินง่ายดูแลง่ายสุขภาพเขาดีนะครับตรงนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งที่พี่น้อง ดูแลเรื่องของการถ่ายพยาธินะครับช่วงหน้าฝนที่ ถ่ายพยาธิได้ถี่ขึ้นนะครับหมายถึง บางฟาร์มก็บอกว่า2เดือน บางฟาร์มก็บอกว่าเดือนเดียวนะครับทุกเดือนนะครับทุกเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งมีการดูแลสุขภาพแพะถ่ายพยาธิแพะเป็นอย่างดี นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องที่กำลังคิดว่า ดูแลสุขภาพแพะนะครับ ที่ดีนั่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ฝากขอบคุณสำหรับพี่น้องที่กด Subscribe ให้นะครับติดตามช่องของเรา เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราครับแสงทองมีเดีย Advertising FM 107.75 MHz อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ฝากขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนทาง Facebook ที่เข้ามาร่วม ชมและก็ทางเพจด้วยนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยด้วย กำลังใจของทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับ EP นี้นะครับกำลังใจฝากไปยังเพื่อนๆที่กด Subscribe ติดตามช่องให้กดกระดิ่งช่องให้ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ